ก็กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็เป็นการเดินทางอีกหนึ่งวันนะแต่ว่า ไม่ได้ไกลจากโชว์รูมอะไรมากมายนะครับวันนี้มีภารกิจไปส่งรถอยู่อำเภอห้วยแถลงก็นะฮะลูกค้าโซนห้วยแถลงกวักมือเรียกได้นะครับถ้าเจอเซลล์ต้นนะ <laughs> แล้วก็ท่านใดที่กำลังดูอยู่เผื่ออยู่ห้วยแถลงนะครับก็ สั่งจองสั่งซื้อได้นะเดี๋ยวมาส่งให้แบบนี้เลย นะครับคันวันนี้ที่เอาไปส่งก็อยู่คันข้างหน้าเห็นไหมไกลๆสีขาวนะครับเป็นสเปคแคปตัว SDA ราคา 635,000 แต่ว่า คันนี้นะครับเดิมๆเนี่ยเขาเป็นล้อกระทะลูกค้าก็มีเปลี่ยนแม็กจัดทรงอะไรเรียบร้อยด้วย นี่วันนี้เรามาส่งรถวัน อาทิตย์ นะครับก็เดี๋ยวเซลต้นพาไปดูตอนถึงหน้าบ้านลูกค้าอีกทีหนึ่งว่า ลูกค้าท่านนี้อยู่ตำบลอะไร นะครับแล้วแต่งอะไรสวยขนาดไหนนะฮะ อันนี้ผมก็จริงๆคันนี้ผมไม่ได้ขายเองนะเป็นเซลล์อีกท่านหนึ่งแล้วก็พอดีจริงๆวันอาทิตย์วันนี้ผมมีส่งมอบรถ2คันก็เลย มาส่งคันนี้ที่บ้านก่อนนะครับออกกันมาตั้งแต่ 5:30 นี่เพิ่งจะ 6:07 น.ใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้ว ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นบ้านอะไรแต่อยู่ตำบลทับสวายเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่บ้านลูกค้าถึงแล้วนะครับ บ้านโนนฤาษี ใช่ไหม น่าจะใช่นะเพราะว่า เห็นเซลล์เขาชะลอรถแล้วน่าจะใช่น่าจะใช่ นี่ลูกค้ารอหน้าบ้าน เดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อนเพราะว่าตรงนี้เป็นแยกเลยเราน่าจะจอดไม่ได้ ไปจอดข้างหน้าดีกว่า ตรงไหนตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ย ฮะ เลอะดิน <laughs> ฝนตกสวัสดีครับ ลูกค้าถอยเข้าบ้านได้เหรอครับ มันแคบอยู่นะ เนาะ
ครับพี่ถ้าถอยได้
ได้อยู่เนาะ มีเข้าได้ทางเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับเข้าได้ทางเดียว
อ๋อ
3 เมตร
แบบต้องดูดีๆนิดนึง
ตรงไหนเซ็นเอกสารครับ
เปิดท้ายเลย นี่เพราะว่าเดี๋ยวส่งมอบรถแล้วก็เซ็นกันตรงนี้เพราะว่า บ้านลูกค้าต้องเข้าไปข้างในนะ เราจะเห็นตูดมอไซค์ใช่ไหมแล้วก็เลี้ยวซ้ายนิดหนึ่งเมื่อกี้เห็นลูกค้าเดินออกมานะครับ เพราะว่าวิทางแคบอยู่นะ แล้วมันมีแบบมีร่องน้ำด้วย ต้องแบบ เข้าออกแบบ ไม่เมาอ่ะ <laughs> ต้องบอกว่าต้องสติ 100% นะครับ นี่ครับอย่างที่เซลล์ต้นบอกไป คันนี้เป็นเจ้าตัว SDA นะครับเครื่อง 1.9 นะฮะคุณผู้ชม 1.9 แล้วก็ใส่แม็กโหลดจัดทรงนะครับหน้า1 ครึ่งหลัง3 นิ้ว ล้อยื่นไหมยื่นนะต้องบอกว่ายื่นนะประมาณ1 นิ้วจากสายตาผม ประมาณ1 นิ้ว แต่สีขาวนี่ใส่แม็กแบบนี้ก็สวยดีนะมันดูแบบ ดูสว่างดี สวยไหม น่าจะกดกว่าหลังหน่อยหนึ่งนะคุณผู้ชมถ้าทรงนี้น่าจะกดกว่าหลังนิดนึง แต่ถ้าโหลดหลังสี่หน้าก็จะเชิดนิดนึง นะครับ แต่ก็ถ้าใครชอบทรงนี้ก็ถือว่า ได้ทรงสวยแหละ แต่ของลูกค้าเนี่ย จะมีเนินตรงนี้พักนิดนึงแต่คิดว่าน่าจะผ่านไปได้น่าจะไม่มีปัญหาอะไรหมายถึงว่าน่าจะไม่ติดใต้ท้อง นะครับน่าจะไม่ติดใต้ท้อง เดี๋ยวให้ดูภายใน นี่ภายในมีจอมีกล้องเรียบร้อย กุญแจ อันนี้ยังเป็นแบบไขสตาร์ทแล้วก็ไขประตูนะยังไม่เป็นรีโมทนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันวิทยุที่พวงมาลัยอะไรมาให้เรียบร้อยหมด นะครับเบาะแคปใส่ให้เรียบร้อย นะครับคุณผู้ชม
มันแล้วแต่พี่ week หนึ่งเขาจะถามพนักงานว่า จะถามว่าหยุดวันไหนนะครับ2 วันจะเลือกได้เลย
อ๋อเลือกได้อาทิตย์หนึ่ง
ใช่ครับเลือกได้ week หนึ่งเลือกได้2 วัน
โอ้
ครับผม
ครับ เซ็นเอกสารเดี๋ยวดูซิว่าลูกค้าจะขับเข้าเองหรือจะให้เราขับ <laughs> แต่อยากให้ลูกค้าขับเข้าเองมากกว่า เพราะว่าลูกค้าน่าจะชินกว่า แต่เราก็ ยังไม่ชินเท่าไหร่เพราะว่ามันลึกนะคุณผู้ชมไม่ใช่ไม่ลึกนะนี่ ระยะผมว่าถ้าเข้าไปก็ รวมๆน่าจะเกือบๆ100 เมตรถึงบ้านนะ ไม่ถึงไหม ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียง ก็ลึกพอสมควร
มันออกไปทางบ้านท่าลี่แต่ผมไม่ค่อยรู้ทางลัดนะพี่
อ๋อท่าลี่
ครับท่าลี่ไอ้หนองแวงแล้วมันจะไปทางพวกไผ่นกเขาพวก
ครับครับ
มันไปที่ไม้ได้ครับแต่ผมไม่รู้มันไปยังไง
อ๋อ ใช่ครับ ท่าลี่ เคยมาอยู่ครับท่าลี่ มันออกท่าลี่ได้ครับผมแต่มันจะไปทางหมู่บ้านแบบนี้ใช่ไหมครับ
แต่พี่มัน ครับแต่มันก็จะเชื่อมมันเชื่อมไปทางที่ไม้ได้แต่ผมไม่รู้มันไปยังไง
อืม มันจะไปเข้าไอ้
นะ เผื่อใครอยู่บ้านโนนฤาษีอยากได้รถนะครับ ทักมาสอบถามได้เลยนะคุณผู้ชม อบต.เมืองพลับพลานี่เห็นไหม บ้านฤาษีจริงๆโนนฤาษี นะครับผมก็มาขายในนี้หลายคันอยู่นะครับก็ถ้าใครอยากได้ก็ทักมาได้เลย นี่จะเอาแบบคันนี้ก็ได้นะครับ เป็นราคาที่เบาที่สุดในสเปซแคปแล้วก็จะผ่อนกันสบายๆหน่อย สำหรับบางท่านที่แบบว่าไม่อยากได้รถแพงมากหรือบางทีแบบว่าอยากให้พ่อแม่ใช้งานสักคันหนึ่งครับไม่อยากผ่อนหนักก็แบบนี้ก็โอเคนะครับเดินทางได้ทั่วไทยเหมือนกัน
เริ่มมีแบบคนนึง
มาหน้าไป
ยิ้มนะครับยก นิ้วด้วยนิ้วเดียว
เอายก
หนึ่งสอง เดี๋ยวขออีกรอบนะครับ
<laughs>
ยิ้มนะครับ หนึ่งสองสาม อีกรูปครับ
นี่เราก็ถ่ายรูปส่งมอบกันตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเข้าบ้านไปแล้วเดี๋ยวกลัวจะไม่มีพื้นที่
มองกล้องนะครับ เดี๋ยวเชิญในรถได้ครับเดี๋ยวผมขอพิธีการ
นะครับ อันนี้อย่างคันนี้คือซึ่ง ลูกค้าให้เรามาส่งเนี่ยครับลูกค้าก็ชำระเงินหมดเรียบร้อยแล้วนะเราก็เลย ได้เอามาส่งให้ลูกค้านะครับเพราะว่ารถต้องทำเรื่องซื้อขายแจ้งประกันเรียบร้อยเลยแล้วเราก็ออกมาส่งแบบนี้นะครับ
ตื่นเช้าเลย
ลูกค้าบอกโคตรเท่เลย <laughs> ลูกค้าถูกใจนะครับ
อะไรพี่ ทางนี้ก็ได้เดี๋ยวผมถือกัน
ก็ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็เตรียมมาทำพิธีนะครับเอาฤกษ์เอาชัย เดี๋ยวให้อธิบายเรื่องการใช้งานตัวรถน้อยนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นรถคันแรกของลูกค้าอาจจะมีพื้นฐานอยู่แล้วแต่บางทีด้วยระบบของเราที่มันแตกต่างจากรุ่นอื่นบ้างในบางจุด นะครับก็ต้องอธิบายกันนิดนึงแหละนะฮะ โอเคอ่ะก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับถ้าใครอยากได้รถก็ทักมาได้เลยนะโอเคผมขอบคุณมากเลยครับยินดีให้คำปรึกษานะครับผมสวัสดีครับ